พ่อทำอะไรอะ
สวัสดีวัยรุ่นทุนน้อยทุกคนครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็อันนี้ก็มาพอดีมีน้องๆช่างนะครับ เขาส่งโซ่ราวลิ้นอ่ะ มันเป็นหน้าไม่รู้110หรือประวานนะครับ ส่งมาให้เราให้ช่างต่อก็รับต่อนะครับ ต่อแต่ต่อยากบอกไว้ก่อนนะของ110เครื่องประวานเนี่ยต่อยากมาก เขาต้องการ91ข้อ แต่เขาใช้แล้วล่ะ เขาใช้ของแบรนด์หนึ่งนะ มันข้อต่อมันแตก แต่อันนี้ก็ไม่ได้พาดพิงของแบรนด์นะครับ แต่อาจจะเป็น ที่เฟือง อันนี้ก็ต่อเสร็จแล้ว อันนี้มาดูเลยนะครับ อันนี้เข้าเรื่องเลยมาดูก็ อันนี้จะเอาเครื่องลูกค้ามาเป็น body นะครับ ก็ประมาณนี้รถก็ชักเท่าไหร่ก็รอคร่าวๆไว้ก่อนนี่ครับ ข้อต่อแล้วย้ำ อันนี้ไม่ได้ตอกนะครับ ก็ซื้อนี่ซื้อที่ต่อมาในเพจเขาก็มีขายนะ ตัวตัดต่อโซ่ราวลิ้นนะครับ ก็แต่ก่อนใช้แบบบ้านๆอันนี้ก็ลูกค้าส่งมาบ่อยเลยต้องซื้อเครื่องมือมานะครับ ก็เอาลองเอาโซ่แท้นะครับ ตัดเอามาข้อหนึ่งเพื่ออันนี้เขาส่งมาน้องก็ส่งมาน้องช่างส่งมาก็เรียบร้อยเดี๋ยวมาหมุนให้ดูเนี่ยเป็นข้อเนี้ยนะครับ ก็ประกอบให้เรียบร้อยไม่มีเครื่องทดลองครับก็ต้องเอาเครื่องเน่าๆเครื่องเก่าๆลูกค้าที่ผ่านนะครับเราจะหมุนให้ดูนะครับ ว่ามันไม่มีกระโดดนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ลูกค้าตรงเนี้ยคอกรถไม่รู้รถสี่วาล์วหรือเป็นเฟืองแต่งนะเนี่ยเอามาชัดๆนะถ้าเป็นเฟืองแต่งนะครับ เช็คก่อนก่อนใส่อะเช็คว่าโซ่ราวลิ้นตัวเนี้ยกับเฟืองเนี่ยมันขบลงสนิทไหมนะครับหนึ่งเลยต้องเช็คก่อนนะครับ ถ้าแบรนด์ถูกๆ หรือตามแอปต่างๆ ที่ถูกๆอะราคา100กว่าบาทอย่าไปซื้อใช้นะ200-300ก็ห้ามซื้อนะซึ่งเฟืองบิดแคมอะซื้อแบรนด์แพงๆนะครับ เพราะว่าเจอมาแล้วล่ะโซ่ขาดโซ่ตายนะครับ เจอปัญหานะครับ ก็อันนี้ฝากไว้เนี่ย อันนี้ก็มาดูกันเดี๋ยวก็หมุนให้ดูครับ หมุนตรงนี้นะ มันคล่องเลยนะครับมันค่อยถนัดเนี่ยครับ ไม่มีการกระโดดนะคล่องๆครับ มันก็ใช้ได้ขบตรงเป๊ะนะครับ เนี่ยหมุน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะจัดส่งให้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนี่ย มันก็ตึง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 โซ่อะมันก็ข้อฝืดๆนิดนึง พอใช้งานไปก็จะปกตินะครับ ก็แข็งแรงแน่นอน เพราะแข็งด้วยนะครับพรุ่งนี้จะส่งให้ก็สนใจหรือยังไงก็สอบถามได้ครับ ต่อโซ่ลิ้นเป็น125พวกมีโอสายพานอย่างเงี้ยพวกนี้ต่อง่ายครับ ก็สกิดได้นะครับ ก็ฝากติดตามครับรอนานการช่างครับ ช่องนี้มีแต่ให้และแบ่งปันแนวทางครับ ก็สวัสดีครับฝากติดตามด้วย